แค่เรารู้ภาษาจีน สาม คำเนี่ย 了 着 过 ก็สามารถทำให้เราพูดภาษาจีนได้หลายประโยคแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาทำความเข้าใจกันคำว่า 了 着 过 เนี่ยใช้ต่างกันยังไงคำแรกคำว่า 了 ที่แปลว่าแล้ว ก็ตรงตัวเลยค่ะ ก็คือเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นแล้ว หรือว่าสิ้นสุดลงแล้ว อย่างเช่น我吃饭了我吃饭了ฉันกินข้าวแล้ว他走了他走了เขาอะไปแล้วสองประโยคนี้นะคะ ก็จะสื่อถึงว่าเหตุการณ์นั้นได้เสร็จสิ้นลงแล้ว อีกประโยคนึง天气冷了天气冷了อากาศอะหนาวแล้ว อันเนี้ยก็จะบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพว่ามันเคยร้อนนะ แต่ตอนเนี้ยมันหนาวแล้วคำที่สองนะคะ คือคำว่า 着 ที่แปลว่าอยู่จะใช้ก็ต่อเมื่อแสดงถึงคำกริยายังคงดำเนินสภาพนั้นอยู่ จะแบ่งเป็นสองกรณีก็คือสิ่งหนึ่งอ่ะกำลังดำเนินอยู่ โครงสร้างนะคะก็คือประธานกริยาตามด้วย 着 แล้วก็ตามด้วยกรรม อย่างเช่นเหมือน开着เหมือน开着ประตูเปิดอยู่他看着书他看着书เขาอ่ะกำลังดูหนังสือ ส่วนอันที่สองก็คือจะใช้บอกประธานเนี่ยทำกริยาสองอย่างพร้อมกัน โดยโครงสร้างนะคะ มันจะมีกริยาสองตัว ก็คือประธานกริยาที่หนึ่งตามด้วย着ตามด้วยกรรม แล้วก็กริยาที่สองเราก็ให้ตามด้วยกรรมอีกทีนึง อย่างเช่น我笑着说我笑着说ฉันอะยิ้มไปพูดไป他吃着饭看电视他吃着饭看电视เขาอะกินข้าวไปดูทีวีไปคำที่สามคำว่า 过 过 ที่แปลว่าเคย ก็ตรงตัวเลยค่ะ เคยอะไร ใช้กับเหตุการณ์ในอดีตที่ได้จบลงไปแล้วคำว่า 过 เนี่ยจำไว้นะคะ มันจะตามหลังคำกริยาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธหรือคำถาม อย่างเช่น你去过中国吗你去过中国吗เธอเคยไปประเทศจีนไหม ถ้าเราจะตอบเป็นประโยคบอกเล่าแล้วก็我去过中国我去过中国ฉันเคยไปประเทศจีน ถ้าไม่เคยล่ะ ก็แค่เติมเหมยไปที่หน้ากริยา我没去过中国我没去过中国ฉันไม่เคยไปประเทศจีน สังเกตไหมคะคำว่า 过 เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังคำกริยาเสมอ สรุปสั้นๆ แบบจำง่ายๆนะคะคำว่า 了 ให้จำตรงตัวเลยว่าแปลว่าแล้ว 着 อยู่ที่แปลว่ายังดำเนินอยู่ยังคงสภาพนั้นอยู่ 过 เคย เคยอะไรอะเคยไปไหม หรือไม่เคย 了 แล้ว 着 อยู่ 过 เคย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย 再见。